ผิดปกติไหมเนี่ย ปกติสิอยู่แต่ในครัวแล้วก็ คอง คองขวด เอาที่เขาซ้อมกันเมื่อหน้า
ฮะ
ที่เขาซ้อมกันเมื่อหน้าเปิดคืนนะ
ลืมแล้ว
RelaxCnal ซ่องนี่ อ่ะ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง RelaxCnal ช่องนี้มีแต่ความสุขนะครับ
ซ่องนี่
ช่องนี้
เออเยี่ยม
ช่องนี่ว่ะ
เออ
นะครับ วันนี้เข้าพรรษาวันแรกครับ เราเปลี่ยนมุม มาออกกำลังกายกันนะครับ สามเดือน
สุดยอด
จะเป็นยังไงคอยติดตามผลต่อไปครับ
สุดยอด เป็นไงบ้างครับวันนี้
วันนี้เหนื่อยมากเลยครับ
ไปทำอะไรมาถึงไหน
เตรียมของครับผม
เอา เอา
ยังไม่ทันเล่นบอลเลย
เอา เอา เอ้ยปกติมัน แข้งขาอ่อนไม่น่าจะขนาดนั้นนะ
ใช่เลยพี่
เมื่อคืนไปทำอะไรมา
เมื่อคืนก็ดื่มนิดหน่อยครับ
นิดหน่อย
นิดหน่อย
แล้วนอกจากดื่มอ่ะ
นอกจากดื่มก็ มันมีอย่างอื่นอะไรพี่แต่มันพูดออกกล้องไม่ได้
นะ ไปหรือเปล่า <laughs> โอเคครับเนี่ย สายเก้าเก้านะครับ เมื่อคืนนิดหน่อย
นิดหน่อย
เอ้าคุณทำอะไรอ่ะ
เออมาเก็บของครับ
เก็บของยังไงเนี่ย
มันหักมันหัก
เอ้า
มาซ่อมมาซ่อมครับ
อีท่าไหนเนี่ย
เดี๋ยวมาดี
คุณไปโดนอีท่าไหนวะ
อันนี้มันหักน็อตมันหลุดอะไร
ล่ะ
อันนี้หลุดหลุด
ล่ะเมื่อคืนเป็นไงบ้าง
เมื่อคืนนี้พักผ่อนเต็มที่ครับ
เต็มที่เลย
เต็มที่เต็มที่พักผ่อน
ล่ะ
เพื่อวันนี้โดยเฉพาะเลย
ล่ะ
เพื่อการเตะบอลวันนี้เลย
เอาเอาพักพักกับก้าวเปล่าเนี่ย
อยู่คนละที่ครับ
เอา
อยู่คนเดียวอยู่คนเดียว
อยู่คนเดียว
อยู่คนเดียว
ล่ะ
ส่วนมากก็ใช่ครับอยู่คนเดียว
ใช่เหรอ น่าจะน่าจะสดเห็นว่าเมื่อคืนนี้ไปต่อ
เมื่อคืนน่าจะหนักน่าจะหนักอยู่นะ
<laughs> โอเค โอเคโอเค เอ๊พูดดังก็ไม่ได้ใช่ไหม มันจะมัดตัว
เดี๋ยวเจ็บตัว
<laughs> ทีมงานคุณภาพครับนอกจากคอแข็งแล้ว ขาก็แข็ง อย่างอื่นก็แข็ง สุดยอด ยากเด้เอคนที่ใช้ชีวิตแบบซุ่มเจ้านี่กินก็กินสุด เล่นก็เล่นสุด หมดแล้ว โอ้โหเนี่ยครับเนี่ย เข้าพรรษาวันแรกครับมันจะมันก็มันก็จะฟิตฟิตหน่อย สุดยอดเข้าพรรษาวันแรกครับ มันเห็นกันเมื่อเดียวนี่บ่
เตะวันหนึ่งหยุดสามสัปดาห์
แค่แต่ว่านั่ง ตั้งวงกินเหล้ากัน โอเค เดี๋ยวเราไปติดตามกันนะครับหลังจากที่กำศึกหนักมาก็หลายเดือนอยู่ วันนี้วันแรกนะครับที่จะมาออกกำลังกายกัน เดี๋ยวไปดูสภาพแต่ละคนว่าจะเป็นยังไง นะครับเดี๋ยวเจอกัน ตอนยกสอง
ไหนเหรอ
เป็นไงบ้างครับ สภาพก่อนเตะกับหลังเตะ
ไม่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 ได้ เออเออ
โอ้ตายตายตาย เก็บตู้ขึ้นหลังคาเก็บยาขึ้นรถ โอ้ยออกหักลมจนลืมโทรศัพท์หนีไปแต่คนโทรศัพท์ยังอยู่ ตายตาย เป็นอะไรอย่าเจอบ้างเนี่ย เอาฝึกต่อไป โอ้ยจะหักลมจนลืมโทรศัพท์ไป
เหนื่อยเหนื่อยมากกว่าวิ่งสิบโลอีกนะครับ
<laughs> สุดยอด ตอนนี้ยังไม่มีว่าอารมณ์จะคุยน้ำเดี๋ยวเดี๋ยวให้ตาพัดลมเย็นๆจังหน่อยก่อน